เนื้ออกของไก่นะคะ เดี๋ยวจะมีเมนูอร่อยๆให้ทานนะคะ มาชมกันนะคะว่านกจะทำเมนูอะไรนะคะ แต่แล้วก็นี่ค่ะ มีเห็ด oyster นะคะอันใหญ่ๆเลยนะเป้งๆเลย เห็ด oyster นี่ทำอะไรก็อร่อยนะเพื่อน เป็นเห็ดที่อร่อยกว่าเห็ดชนิดอื่นนะนกว่ากลิ่นเขาไม่มีกลิ่นแรงด้วยนะ เห็ดอย่างอื่นเนี่ยอร่อยก็จริงแต่บางครั้งในกลิ่นแรงทำให้เสียรสชาติไปเลยนะคะ ก็รอชมนะคะว่านกจะทำอะไรนะคะ <laughs> นี่ก็คืออกไก่นะที่นกจะทำต้มข่านะเพื่อน แต่นกจะเอาไปหมักก่อนนะหมักด้วยแป้งมันแล้วก็จะใส่ซีอิ๊วขาวนิดหน่อยแล้วก็หมักแป้งมันนะเพราะว่าเนื้อเขาจะได้นิ่มนะคะ นี่ก็คือเครื่องต้มข่าที่นกเตรียมไว้นะ ก็มีข่าใบมะกรูดตะไคร้นะคะมะเขือเทศแล้วพริกจินดาหัวหอมแดงนะคะแล้วก็ผักชีนะคะแล้วก็ส่วนเครื่องปรุงนกก็จะใช้เกลือเล็กน้อยนะคะมีใช้กะทินะคะแล้วเกลือเล็กน้อยแล้วก็น้ำปลาแล้วก็น้ำมะนาวแล้วก็น้ำมะขามน้ำตาลนะคะเพื่อนโอเคนะคะ เตรียมที่จะทำต้มข่าไก่แล้วนะคะ เครื่องก็มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมนะมะเขือเทศ มีพริกนะพริกทอดพริกจินดาสดนะคะแล้วก็ใบผักชีนะเพื่อน แล้วก็นี่นะคะคือเห็ด oyster king เขาเรียกนะ แล้วก็คือไก่นะไก่นกหมักแล้วเรียบร้อยนะแล้วนกก็ไปลวกนะไก่เนี่ยนกหมักใส่ซีอิ๊วขาวนะหมักด้วยซีอิ๊วขาวนะเพื่อนแล้วก็เอาแป้งมันนะแป้งมันมาคลุกหมักไว้ครึ่งชั่วโมงนะแล้วนกก็เอาไปลวกน้ำนะลวกน้ำร้อนค่ะเพื่อนส่วนนกใช้กะทินะหนึ่งกล่องนะเสร็จแล้วนกก็ใส่น้ำเปล่าอีกหนึ่งกล่องใช้ตวงนะใช้กล่องนี้ตวงน้ำนะส่วนเครื่องที่ซอสที่จะปรุงก็คือน้ำมะขามกับน้ำมะนาวนะอย่างละ1ช้อนนะ1ช้อนตวงแล้วก็น้ำปลา2ช้อนนะคะก็คือเท่ากันนะคะความเปรี้ยวกับความเค็มนะส่วนน้ำตาลเนี่ยก็นี่นะจะใช้น้ำตาลปึกน้ำตาลมะพร้าวนะแล้วก็เกลือครึ่งช้อนชานะเพื่อนส่วนรสชาติจะยังไงเราค่อยเพิ่มอีกทีหนึ่งนะคะว่าจะยังไงนกจะเอาเกลือลงก่อนนะเพื่อนแล้วก็จะเอาเครื่องต้มยำลงนะ ข่าตะไคร้ลงก่อนนะคะ ข่าที่นี่เยอะมากไม่หวงข่านะคะ เพราะว่าเราต้มข่าไก่นะคะ เลยต้องใส่เยอะหน่อยนะคะ นกก็เอาน้ำตาลนะคะน้ำตาลมะพร้าวลงแล้วนะคะ เพราะว่าเขาจะได้ละลายนะคะเพื่อน แล้วก็หอมนะ เริ่มเดือดแล้วนะคะ เสร็จแล้วจะเอาไก่และเห็ดลงพร้อมกันเลยนะคะ พอเขาเดือดขึ้นมานะคะ หอมเครื่องมากเลยนะเพื่อน หอมข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะ แล้วก็เอา เห็ดลงไปแล้วนะ ก็จะเอาไก่ลงนะคะเพื่อน ไก่นี่นิ่มมากนะนุ่มนุ่มค่ะ หรือเรียกว่านุ่มแล้วกันนะ แล้วนกก็จะน้ำปลาลงเลยนะคะ ส่วนความเปรี้ยวเนี่ยลงตามหลังนะคะ ก็ใบมะกรูดลงเลยนะ รสชาติ เริ่มอร่อยแล้วนะคะเหลือมะนาวกับ มะขามใส่แค่นั้นเองนะ นกก็จะเอาน้ำมะขามใส่น้ำมะนาวน้ำมะขามใส่เลยนะเพื่อน ความหวานเนี่ยพอดีแล้วนะคะ เสร็จแล้วนกก็จะเอาพริกนะคะพริก ลงนะคะพริก โอ้รสชาติได้ที่แล้วเพื่อน ขอบอกนะคะขอบอกอร่อยอีกแล้ว แล้วก็พริกแห้งนะคะโรยลงไปนะคะ สีไม่ใช่สีสวยอย่างเดียวนะคะอร่อยด้วยนะเพื่อน แล้วก็ผักชีค่ะผักชีโรยหน้านะเรียกผักชีโรยหน้านะ อาหารไทยผักชีโรยหน้าของแท้นะ เยี่ยมเลยค่ะ อร่อยค่ะ อร่อยมาก ขอบอกค่ะ ชิมแล้วนะคะ ข้าวหมดหม้ออีกแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวตักเสิร์ฟนะคะ
ก็เช่นเคยนะคะเพื่อน ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ นกฝากเช่นเคยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่ได้ชมคลิปใหม่ๆนะคะ แล้วก็ฝากอย่าลืมนะ คอมเมนต์ค่ะเพื่อน กดไลค์แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์นะคะเพื่อน อันนี้ลืมไม่ได้เลยนะคะ ไม่งั้นนกจะไม่ทราบว่าใครมาให้กำลังใจนะคะ ก็ Thank you, my friend. Thank you for coming. Thank you for support. Appreciate everyone. ก็ขอให้ทุกท่านโชคดี มีความสุขในการรับประทานอาหารนะคะเพื่อน คืองานนี้บอกได้เลยว่าอร่อยมากค่ะ ขาดอยู่อย่างเดียวนะคะ ผักชีฝรั่งนะคะ ไม่มีนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ปกติก็ใส่ก็ได้ ไม่ใส่ก็ได้นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณอีกครั้งค่ะ ขอบคุณมากมายนะคะ เลิฟเลิฟค่ะ บายค่ะ